การตั้งค่านะครับปลดล็อกนะครับประตูนะครับมาที่การตั้งค่านะครับ เสร็จแล้วนะครับเลือกที่ระบบนะฮะไฟฟ้าตัวถังนะครับ ตั้งค่าระบบไฟฟ้าของตัวถังเข้าไปนะครับ มันก็จะมีนะครับให้เลือกนะครับตั้งแต่การล็อกประตูนะครับ ระบบล็อกสตาร์ทด้วยกุญแจไฟส่องสว่างนะฮะที่ปัดน้ำฝนนะครับ แล้วก็การตั้งค่าประตูท้ายไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวไปอันการล็อกประตูนะครับ เข้าไปที่การล็อกประตูนะครับ จะมีรูปแบบการปลดล็อกอัตโนมัตินะครับ การเปิดใช้ล็อกอัตโนมัติที่ประตูนะครับ ความเร็วในการล็อกประตูนะครับ รูปแบบการล็อกอัตโนมัติจะมีให้เลือกนะครับอันแรกก็เลยนะครับ รูปแบบการล็อกอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็คือเมื่อดับเครื่องยนต์รถจะปลดล็อกนะครับ หรือว่าเลื่อนไปที่ตำแหน่ง P แล้วจะปลดล็อกก็ได้นะครับแนะนำให้เป็นเครื่องยนต์ดีกว่านะครับ เพื่อความปลอดภัย เพราะว่าเกิดเราเข้าเกียร์ P แล้วเครื่องยังไม่ดับเนี่ยฮะก็อันตรายนะครับ เกิด มีผู้ไม่หวังดีขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกที่เมื่อดับเครื่องยนต์นะครับ ถ้าสิ้นสุดก็คือมาที่เริ่มใหม่นะครับ เมื่อกี้นะฮะการล็อกประตูนะครับ ไปที่ล็อกประตูเหมือนเดิมนะครับ การเปิดใช้การล็อกประตูอัตโนมัติที่ประตูนะครับอันนี้ก็เปิดใช้งานอยู่นะฮะล็อกอัตโนมัตินะครับ เวลารถเคลื่อนที่นะฮะ ก็ต่อมาก็นะครับ การล็อกประตูแล้วก็ความเร็วในการล็อกอัตโนมัติ อันนี้จะมีบอกนะครับว่า ล็อกเนี่ยวิ่งเท่าไหร่นะครับ เช่น 20 กิโลเมตรรถจะล็อกแล้ว หรือว่าตั้งไว้ที่ 12 กิโลเมตรก็ได้นะครับ อันนี้ก็ 20เพราะว่าเป็นความเร็วที่เริ่มอันตรายก็ให้รถล็อก อัตโนมัติได้เลยนะครับ ต่อมาก็ ความเร็วนะครับเมื่อกี้นะครับ แล้วก็รูปแบบการล็อกอัตโนมัตินะครับ ก็จะมีนะฮะ ใช้ความเร็วนะครับ หรือว่าปิดก็คือต้องล็อกเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนอกเหนือจากตำแหน่ง P นะครับ ก็คือเข้าเกียร์อื่นแล้วรถจะล็อกนะครับ ประมาณนี้นะฮะ สิ้นสุด ครับ ตั้งค่านะฮะเข้ามานะครับ เมื่อกี้นะฮะไปที่ระบบไฟนะครับอีกรอบ ก็มีเรื่องของการล็อกนะครับแรกเมื่อกี้ผมเข้าไปให้ดูหมดแล้วนะครับ ต่อมาอันที่2นะครับล็อกด้วย กุญแจนะฮะจะมีโหมดการรับส่งสัญญาณนะครับ ระบบล็อกรถอัตโนมัติเมื่อกุญแจห่างจากรถนะครับพวกนี้ก็จะเลือกได้นะครับ เสียงตอบรับ ไฟห้องโดยสารนะครับ อันนี้ก็เสียงเตือนเมื่อล็อกรถเมื่อกุญแจห่างนะครับ เดี๋ยวเข้าทีละอันนะฮะโหมดการรับส่งสัญญาณนะครับ อันนี้ก็เปิดอยู่นะครับ ส่งสัญญาณนะครับ เปิดไว้อยู่นะครับ ต่อมาก็ระบบล็อกรถอัตโนมัติเมื่อกุญแจห่างจากรถนะครับ อันนี้ก็เปิดใช้งานอยู่นะครับ เดินออกจากรถประมาณ 5 เมตรรถก็จะล็อกนะครับ อันนี้นะครับ ต่อมานะครับเสียงตอบรับนะครับ เสียงดังที่สุดเลย ก็คือเวลา รถล็อกนะฮะมันก็จะดังตึ๊ดอะไรประมาณนี้นะฮะเสียงก็ดังสุดเลยนะครับ จะได้ยินด้วยนะครับ ต่อมาก็ เสียงเตือนนะครับ เสียงเตือนระบบล็อกเมื่อกุญแจห่างจากรถอันนี้ก็เปิดใช้งานเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยแล้วฮะโซนนี้นะครับ ระบบล็อกการสตาร์ทด้วยกุญแจอัจฉริยะก็สิ้นสุด อันนี้จะเป็นตัว Elegant นะครับ จะไม่มีตั้งค่ากุญแจนะครับ เพราะว่าตัวนี้สตาร์ทด้วยรีโมทไม่ได้นะครับ เมื่อกี้นะครับ เราเข้ามาที่ล็อกประตูเนอะแล้วก็นี้ต่อมาไฟส่องสว่างนะครับ ระบบประหยัดไฟแบตเตอรี่เมื่อเปิดไฟหน้านะครับ อันนี้ก็จะมีเปิดไว้อยู่นะครับ ต่อมานะครับ อันต่อมานะฮะเดี๋ยวระบบไฟนิดนึง เมื่อกี้ผมออกเลยไปต่อมาระบบไฟส่องสว่าง หลังดับเครื่องยนต์นะครับ เข้าไปก็เปิดใช้งานอยู่นะครับ เวลาเราออกมามันจะขึ้นมาหน้าสิ้นสุดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องอย่ากดถอยหลังเกินนะครับ ระบบสัญญาณไฟเปลี่ยนช่องทางเดินรถนะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กดขึ้นไปนะฮะ ต่อมาก็นะครับไฟในห้องโดยสาร ทำงานสัมพันธ์กับ RKE นะครับ นี่ก็จะเปิดใช้งานอยู่นะครับ เรียบร้อยนะครับทุกอันนะฮะขออนุญาตสิ้นสุดนะครับ ทีนี้ก็จะมีนะฮะเมื่อกี้นะครับ การล็อกประตูปลดล็อกด้วยกุญแจอัจฉริยะไฟส่องสว่าง ทีก็จะเป็นที่ปัดน้ำฝน นะฮะที่ปัดน้ำฝนก่อนนะครับ ปัดน้ำฝนนะฮะ ปัดน้ำฝนด้านหลังอัตโนมัติขณะถอยนะครับ อันนี้เราก็เปิดอยู่แล้วนะครับ เปิดใช้งานนะครับ ต่อมานะครับ สิ้นสุดก่อนนะฮะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นตั้งค่าประตูท้ายไฟฟ้านะฮะอันนี้เข้าไป ฟังก์ชันประตูท้ายไฟฟ้านะครับ เข้าไปก็จะมีอัตโนมัตินะครับ นี่นะฮะแล้วก็เงื่อนไขการทำงานนะครับ ก็จะมีนะฮะ เกียร์ P หรือ N นะครับ ก็คือเราเข้า2เกียร์นี้เปิดได้ หรือว่าแค่เกียร์ P เท่านั้นนะครับอันนี้เป็น P หรือ N นะฮะเผื่อใช้ชิปล็อกนะครับจะได้เปิดได้ด้วยนะครับ โอเค มาขออนุญาตกดสิ้นสุดนะฮะ เราก็ไปสิ้นสุดอีกที่นะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับระบบไฟตัวถังนะฮะ นะครับตัวนี้ต่อมาก็จะเป็นตั้งค่าตัวช่วยในการขับขี่เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับของ Elegant จะมีอะไรบ้างนะครับ มีอันเดียวนะฮะ ช่วยเตือนขณะจอดรถนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ โหมดลากพ่วงหรือว่าโหมดกันชนเสริม นี่มันเราก็ไม่มีนะฮะไม่ได้ใส่อะไรเพิ่มเติมก็สิ้นสุดนะครับ โอเคครับ การตั้งค่านะครับ อันนี้นะครับเมื่อกี้แนะนำไปนะครับ จะมีของการตั้งค่าระบบไฟฟ้าตัวถังนะครับ แล้วก็การตั้งค่าตัวช่วยในการขับขี่นะฮะของ Elegant นะครับจะมีแค่นี้นะครับขออนุญาตสิ้นสุดครับ